ก็รอบนี้ก็มาเป็นภาพยนตร์ในรูปแบบภาพยนตร์ ในคนละผู้กำกับกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องคนละแบบกันอ่ะ
ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆผมกับพีพีก็เราก็ ห่างจากการแสดงมาสักพักหนึ่งเนาะงานแสดงที่ เป็นงานแสดงจริงอะไรเงี้ยอย่างที่พีพีบอกเลยผมว่าการทำงาน ในรูปแบบของการเล่นหนังอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะแตกต่างจากงานที่เราเคยทำมาความรู้สึกของคนดูมันก็อาจจะแตกต่างไปอะไรเงี้ยอย่างของผมได้ทำงานกับผู้กำกับที่ผมไม่เคยทำงานด้วยอะไรเงี้ยพี่พัฒน์ก็เป็นเหมือนคนที่เดินสวนกันไปสวนกันมาตลอดแต่ว่าไม่เคย ได้ทำงานด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็มีหลายอย่างที่มันท้าทายแล้วผมว่าเหมือนว่าตัวผมเองแล้วก็พีพีเรามีไฟแล้วเราก็เหมือนว่าเหมือนมันอะไรบางอย่างในใจเรามันโดนปลุกขึ้นมานะว่าเราได้กลับมาทำงานที่เรามีความสุขไปทำมันอีกครั้งเลยครับ
ครับ
จริงๆคิดว่าการทำงานมันจะต่างจากซีรีส์ไหมการถ่ายทำบทหรือว่าเพราะว่าหนังมันจะเรียวมากกว่าซีรีส์
ผมว่ามันก็มีความต่างนะหมายถึงว่า จริงๆหนังเนี่ย การถ่ายทำมันอาจจะพูดเรื่องไงอ่ะ มันอาจจะคราฟกว่านะหมายถึงว่าความ ละเมียดละไมของมันเพราะว่ามันอาจจะใช้คิว20คิว30คิวแต่ว่ามันอยู่แค่2ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำช็อตการอะไรต่างๆหรือการเล่าเรื่องเส้นเรื่องที่มันจะเล่าผมว่า มันอาจจะละเอียดกว่า รวมถึงแบบ วิธีการ acting ด้วยหมายถึงว่าเราอาจจะต้องเล่น มากเทคขึ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเตรียมตัวให้เรารู้สึกว่าเราต้องละเอียดกับการเล่าเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีการบ้านหลายอย่างที่เราต้องทำรวมถึง พอมันสั้นแล้วมันจบ ในตัว 1-2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่าทุกอย่างมันต้องคมแล้วมันต้องเข้าเป้าอะไรเงี้ยก็กดดันเหมือนกัน
พีเป็นไงบ้าง พีนะครับ
ก็กดดันนะครับจริงๆเป็นการทำงานอีกรูปแบบนึงเลยที่ทีมไม่เคยทำด้วยจริงๆแบบ เหมือนตัวหนังกับซีรีส์มันก็เล่าเรื่องต่างกันอย่างที่บิวกิ้นบอกครับผมซีรีส์มันอาจจะ มีการขยายความอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่หนังจริงๆบทมันก็ fix มาแล้วว่าจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ภายใน2ชั่วโมงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำงานค่อนข้างหนักครับจริงๆแบบใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปถ่ายทำแล้วครับผมประมาณภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยครับก็เตรียมตัวช่วงนี้ก็หนักมากๆครับผมเพราะว่าจริงๆหลังจากแฟนมีตรอบแรกมาพี่ก็ได้พักจริงๆแค่วันเดียวเองแล้วหลังจากนั้นพี่ก็มาลุยเวิร์กช็อปแล้วก็มาทำการบ้านกับหนังเรื่องนี้แบบ ทั้งหมดเลย
พอตอน GDH ยื่นโปรเจกต์มาให้เราทั้งสองคนพอเห็นโปรเจกต์แล้วเป็นไงตัดสินใจ รับถึงเรื่อง
ก็จริงๆจริงๆก็พอตัวพี่บอสติดต่อพี่มาเองส่วนตัวด้วยแล้วก็ได้เรียกเข้ามาคุยกับทาง
นี้
GDH ด้วยก็จริงๆแบบ เราไว้ใจเขาอยู่แล้วจริงๆเราทุกงานของพี่ก็จะเป็นพี่บอสที่กำกับมาเสมออะไรเงี้ยเขาก็เดินมาเขาบอกว่าเขาเชื่อใจในตัวพี่มากแล้วเขารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ จะเป็นหนังเรื่องแรกของเขาถ้าเขาจะเลือกใครสักคนเขาอยากให้พี่มาเล่นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าเราสองคนก็สนิทกันมากๆอย่างเงี้ยครับหมายความว่าเราเป็นมากแบบเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นแบบ เราอยู่กันมาจนเรารู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่ ได้อ่านบทเลยแล้วเราก็ไม่ถามอะไรเลยเราจริงๆเราไม่ถามเลยครับผมก็บอกว่าได้ครับก็ตัดสินใจมาเล่นให้เลย
อย่างหนึ่งที่ต้องร่วมงานกับพัทซึ่งไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลย
ครับ ครับผม ก็ตื่นเต้นครับจริงๆจะพูดว่าไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนจริงๆใช่แต่หมายถึงว่าเราก็จะเป็นคนที่ตั้งแต่สมัยตอนที่อยู่นาดาวเนี่ยพี่พัฒน์เขาก็เคยทำงานเป็นเหมือนคนในนาดาวคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าตอนนั้นเขาก็ทำ SOS แล้วเราก็จะวนโคจรเจอเขาตามงานต่างๆหรือว่างาน outing อะไรเงี้ยแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เคยโคจรมาคุยกับเขาเยอะหรือว่าได้เคยมาร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นคือเราก็ดูงานของเขามาอยู่ตลอดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ เราชอบงานเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งเก่งมากๆอะไรเงี้ยจนมาถึงวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาผมก็ไม่ลังเล แล้วก็เราก็เต็มที่ในช่วงที่
ลังเลไง
ผ่าน
นั่นเลย
อะไรนะ
ร้องร้องร้อง
ทำให้ลังเล ก็เสียงก็ขึ้นจมูกนะให้ร้องกัน ก็จริงๆก็ตั้งแต่ตอนแคสอะไรเงี้ยก็มีการจูนแล้วก็มีการพูดคุยกันหลายครั้งเลยแต่ว่าก็ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายแล้วก็อยากจะลงไปทำให้เต็มที่เลย
อย่าง part ของการ
อย่างของพีพีเองเมื่อวานภาพปล่อยออกมาคนก็ฮือฮามากเลยเพราะว่า ช็อกทั้งคู่เลยทั้งพีพีเองกับพีฟ้าต้องมาเจอกัน
ตืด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 
เออเอาเป็นยังไงบ้างได้มาเจอกัน
เห็นกระแสเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ที่จริงได้มีโอกาสเจอพี่ฟ้ามาหลายรอบหลายรอบมากแล้วครับเพราะว่าจริงๆหนังเราก็เริ่มใกล้จะเปิดกล้องแล้วด้วยก็ได้ทำเวิร์กช็อปด้วยกันจริงๆก็ คือเขาน่ารักจริงๆครับเขาน่ารักจริงไม่แปลกใจเลยจริงๆที่เขามีแฟนคลับที่เยอะขนาดนี้แล้วก็มีคนรักเขามากขนาดนี้เพราะว่าสำหรับตัวพีทำงานพีได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาอย่างเงี้ยพีก็ดีใจมากๆถือว่าเป็นอีกคนนึงเลยที่พีรู้สึกว่าเขามีความสามารถมากจริงๆแล้วเขาก็มีเสน่ห์ของเขาที่อาจจะไม่มีใครมาแทนเขาได้จริงๆ
จริงจริงรู้สึกไงภาพคู่พอออกมาก็กระแสขึ้นแรงมาก
ก็ดีใจนะครับคนบางคนเขาอาจจะคิดว่าแบบ มันจะเป็นแนวไหนกันแน่อะไรอย่างนี้
เพราะอย่างไรคนมองว่าเป็นพล็อตสลับร่างหรือเปล่า
อุ้ยตาย
สลับละอุ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
อุ้ยตายเขาสับลาก
หนูจะต้องไปเป็นมิสแกรนด์เหรอเนี่ย
ซ้อมหน่อยซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย
อ่ะซ้อมหน่อย
ไม่ได้
ประกาศชื่อตัวเองหน่อย
แนะนำตัวแนะนำตัวก่อนไหน
เอาประกาศชื่อ
ไม่แก่
ต้องเริ่มยังไงอ่ะ
พี่พิงกี้
พีพีกฤษฏ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ แต่พี่ฟ้าไง
จะเป็นพีพีมหาชนแบบนี้หรือเปล่า
ไม่กล้าหรอกพี่
อย่างพอเรามีคนละโปรเจกต์กันหลายคนถามว่าเราโปรเจกต์คู่กันคือการ
เออช่วย
เออจะมีไหมหลายคน
แสดงอ่ะ
อะไร
บิวกิ้นเขาอยากมีหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวบอกเขาเลยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันอ่ะ
ถามเลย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 
เธออยากมีหรือเปล่า
คือถ้าเป็นโปรเจกต์กับพีพีไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือการแสดงผมไม่เคยปฏิเสธอีกแล้ว
เออ
มันเป็นการรับโดยที่ มันรู้อยู่แล้วแฟนมีตเขาไม่เคยถามผมว่าจะไปขึ้นหรือเปล่าอีกทีนึงเขาก็ส่งที่ผมต้องทำมาเลย มันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดหมายถึงว่าการทำงานกับพีพีผมว่ามันก็
เออ
เป็นสิ่งที่ มันแน่นอนอยู่แล้วนะหมายถึงว่า
จริงๆพี่ว่ามันอยู่ที่จังหวะด้วยเนาะหมายความว่าเราก็ทำงานคู่กันมาทุกคนก็เห็นกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับผมพี่ว่าจังหวะนี้มันก็เป็นจังหวะที่บิวกิ้นก็จะไปใน
เราก็ ทำใช่
part ของบิวกิ้นตัวพีเองก็มาทำใน part ของพีนะครับผมแต่ว่าในอนาคตถ้าเรามีโอกาสได้กลับมาทำงานร่วมกันแล้วเราก็จะทำด้วยกันแน่นอนครับผมแต่ว่าด้วย period ตอนนี้มันก็มี2โปรเจกต์นี้คั่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเราติดตามแล้วกันครับ
อ่า
อย่างงานต่างประเทศนี่มีติดต่องานคู่มาเยอะมากพอสมควรต้องตัดสินใจกันหรือยังคะว่าจะไปหรือไม่ไปหรือ
โอ้ยผมไม่อยากไปอยู่แล้วต้องถามพี่ๆเขาเนี่ย
ต้องงานเยอะหรอ
อ้าว
เขางานเยอะ
อยู่ดีก็ไม่มีคิว
แสดงว่าติดที่ผิด
ติดถ่ายอันนี้ไง
อ่า
ไม่ติดถ่ายดิปปินแล้ว
อ่า
ครับผม
จริงๆแล้ว เยอะอันนี้ใช่ จริงๆแล้วโปรเจกต์ที่ทางต่างประเทศ ติดต่อมามีเยอะไหมฮะ
ก็มีเยอะนะครับผมว่าจริงๆมันก็มีหลายรูปแบบงานด้วยอะไรเงี้ยทั้งงาน ใน part ของศิลปินเนาะงาน
part แสดง
แสดงหรือว่า part ของ fan meeting อะไรเงี้ยเลยผมว่ามันก็มีหลายแบบหรือว่า
part โชว์ครับ
part commercial อะไรเงี้ยเราหมายถึงว่า จริงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ทำนะแต่ว่าก็มีถ่าย magazine บ้างเนาะที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแต่ว่าครับแต่ว่า
ใช่
เสียดายไหมเงินเสียดายเสียดายเสียดายเงินว่าเสียดายไหมที่แบบว่าคิวไม่ได้
ก็ไม่เสียดายนะผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสหมายถึงว่า ในวันที่งานที่มันเหมาะสมมันเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมผมว่าวันนั้นมัน ก็จะเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
ก็คือแฟนมีต่างประเทศอดใจรอนิดนึงยิ่งใหญ่แน่นอน
ถ้ามีเวลาไปแน่
ได้ถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างตรงนี้กันจบพี่เชื่อว่ายังไงก็ไปแน่นอน